เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้มีพี่โก้มีพี่เป็ดแล้วใช่ไหมแม้กระทั่งคนที่ยัง
อืม
ไม่เคยผ่านฟุตบอลอาชีพมาก่อนแต่ว่าในบอลเดินสายเขามีประสบการณ์เยอะมากคนกลุ่มนี้ก็
ครับ
มี potential เยอะเยอะเลยเยอะเลยหลายๆคนแล้วก็ตั้งแต่เราทำงานมาเป็นที่ที่เราใส่อะไรเข้าไปปุ๊บแล้วนักบอล apply ได้เร็ว
อืม
อันนั้นคือเรื่องหนึ่งนักบอล apply ได้ค่อนข้างเร็วอาจจะแบบมันไม่ได้ perfect 100%หรอกมันไม่เลย perfect 100%แต่ว่าถือว่าค่อนข้างเร็วสำหรับเลเวลที่3ถือว่าค่อนข้างเร็วมาก
พูดถึงนักเตะรายคนสักหน่อยแล้วกันครับสรรเสริญมุมมองพี่ชุ่มเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาก็ที่เราทราบกันโอเคเรื่องนอกสนามต่างๆแต่มาวันนี้สรรเสริญที่ผมเห็นดูเมื่อกี้เขาดูที่จะแบบมุ่งมั่นมากๆกว่าเดิมเยอะมากๆพี่ชุ่มมองพี่โก้ไงบ้างครับ
สำหรับโก้ด้วยความที่อย่างที่บอกเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเขามีปลอกแขนกัปตันทีมอยู่ด้วยมันทำให้มันเป็นอะไรก็ตามที่เขาต้องแบกไว้ด้วยเขาก็เลยต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆมันมีน้องๆหลายคนในทีมมีพี่ๆหลายคนในทีมของเขาของโก้แล้วก็มีน้องๆหลายคนในทีมเราก็พยายามให้การบ้านโก้แล้วโก้ก็ปรับตัวได้ดีว่าบางเรื่องอยากเห็นน้องเป็นแบบไหนจะเดินตามรอยโก้ในแบบไหนซ้ายหรือขวาโก้เลือกได้โก้ก็เป็นคนที่เลือกทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นหลายๆครั้งในเดือนหนึ่งที่เราอยู่เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น
อืม อืม
แล้วก็คุยกันบ่อยนะครับอันนี้คือเรื่องนอกสนามเรื่องในสนามไม่ต้องพูดทุกคนรู้ดีว่าตอนสรรเสริญมีบอล มันคือ มันเดาอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มันพิเศษมากใช่ครับ
แล้วอย่างพี่เป็ดอะครับเพราะว่าโอเคแหละแฟนบอลไทยทีมชาติไทยก็เห็นเล่นทีมชาติมาแต่ปุบปับโอเคอยู่จากท่าเรือมาอยู่กับบูรพาพี่เป็ดช่วยทีมได้แค่ไหนพี่เป็ดเป็นยังไงบ้าง
ถ้าใครเห็นตอนลงทีมเป็ดช่วยทีมได้เยอะการติดทีมชาติชุดใหญ่เป็น11ตัวจริงมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าใครจะไปก็ได้มันเป็นเรื่องที่มันต้องมีอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องของ intercept เรื่องของ anticipation เป็ดจะมันคือในเลเวลที่สูงมากสำหรับผมเป็ดยังไม่ใช่อดีตทีมชาตินะถ้าจำไม่ผิด11ตัวจริงน่าจะเดือนมกราไหมเขายังเล่นอยู่นะ
ใช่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 
6-7 เดือนต่อมาอะไรเงี้ยเขามาอยู่เงี้ยสำหรับผมเขาคือเลเวลทีมชาติอยู่แล้วเขามีอะไรที่ช่วยน้องๆได้เยอะ
ใช่ใช่ แล้วอย่างตัวเดินสายที่เพิ่งมาเล่นอาชีพครั้งแรกเจ้าพิทวัฒน์
เป็ก
เป๊กเจ้าเป๊กพี่ชุ่มมองเขายังไงบ้างเพราะจริงๆหลายคนเห็นบอลเดินสายเขาชมเจ้าเป๊กเยอะนะว่าทักษะดี
ใช่
skill ดีถ้าแบบไปเล่นไทยลีกเนี่ยน่าจะช่วยบ้านบึงช่วยบูรพาได้เยอะแน่นอน
เป็กเพิ่ง20 21 เป็นอนาคตเป็กยังมีอนาคตอีกไกลเป็กมีของเป็กมีทักษะที่ถ้าเป็กจะเลี้ยงบอลคือโห
ครับ
มันยากมากที่แม้กระทั่งวันนั้นเจอทีมจากมาเลเซียก็ยังแบบเป็กก็ยังเลี้ยงบอลได้สบายอยู่เจอไทยลีกเป็กก็เลี้ยงบอลได้เพียงแต่ว่าด้วยความที่บอลเดินสายนะมันเป็น7คนแล้วมันไม่ได้มี tactical อะไรเยอะมากถ้าเป็กใส่ tactical เข้ามาได้ทั้งในส่วนตัวส่วนกรุ๊ปส่วนทีม perfect เป็กจะดีมากไทยลีกคือสบาย
เป้าหมายกับบูรพาเลยกัน มองยังไงกับบูรพาในฤดูกาลนี้ก่อนระยะสั้นฤดูกาลนี้
ระยะสั้นที่สุดคือแชมเปี้ยนลีกระยะต่อมาคือT2ไม่มีอะไรน้อยไปกว่านั้น
แสดงว่าก็หวังจะเลื่อนชั้นให้ได้
ใช่ครับไม่มีอะไรน้อยไปกว่านั้น
อืม
นั่นคือเป้าหมาย
อืม